คนที่ในหัวใจทั้งสี่ห้องของเขามีเพียงแค่คุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดอะสตาร์พลังงานของคนราศีกุม เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนจริงใจ เป็นคนเรียบง่ายนะคะ ไม่ยึดติด เป็นคนจิตใจดี ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบการโดนเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนที่มีความดุแล้วก็ความใจดีในคนคนเดียว ความดุของคุณไม่ใช่การชวนทะเลาะหรือว่าพูดจาเสียงดังโวยวายนะคะ แต่เป็นความเด็ดขาด บางทีอาจจะดุด้วยสายตาเงียบๆไม่พูดมากนะคะ แต่ว่าสายตาอาจจะพิฆาตนิดหนึ่งนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง เป็นคนใจเย็น รอคอยอะไรเก่ง ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่ในหัวใจทั้งสี่ห้องของเขา ให้เพียงแค่คุณหรือว่ามีเพียงแค่คุณเขาคือใครนะคะ The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีมีนนะคะ คนที่คุณสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เป็นเหมือนสิ่งมีค่า เป็นเหมือนของขวัญที่เข้ามาในชีวิตของเขา เป็นแรงเป็นกำลังใจให้กับเขา เป็นคนที่เขาเป็นห่วงมากที่สุด แล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณมากที่สุด ที่สงสารเห็นอกเห็นใจ ในบางคู่อาจจะเป็นรักทางไกลด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงมอบทั้งสี่ห้องหัวใจของเขาให้กับคุณนะคะ เพราะอะไร ทำไมถึงมอบหัวใจของเขาทั้งสี่ห้องให้กับคุณ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขา คนที่รู้จักเขาดีที่สุดนะคะ รู้วิธีการรับมืออารมณ์ของเขาด้วยนะคะ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาเป็นตัวของเขาเองนะคะ เวลาที่อยู่กับคุณ เพราะว่าคุณคือคนที่เขารักมากที่สุด เป็นเหมือน The Empress ที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ เป็นความรัก เป็นความสุขนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นคนที่เขารักหนึ่งเดียวที่สำคัญสำหรับหัวใจของเขา Wheel of Fortune เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันมา ต่อสู้ฝ่าฟันผ่านบททดสอบของความรักร่วมกันมาจนเข้าใจกันอย่างถ่องแท้ เข้าใจกันอย่างชัดเจนนะคะ ทะลุปลุกโปร่ง นานแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะรู้จักกันมานานแค่ไหน เขาก็ยังคลั่งรักคุณอยู่ไม่เสื่อมคลาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้เพื่ออนาคตของคุณกับเขา ต่อสู้ฝ่าฟันบากบั่น ไม่ย่อท้อ ไม่ไม่ถอดใจนะคะ เพราะว่ามีคุณเป็นกำลังใจให้กับเขานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะหากว่าเป็นรักทางไกลรักที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ ยอมเหนื่อยนะคะ ยอมห่างไกลกันเพื่อที่จะได้ดูแลคุณได้ในอนาคต หรือว่าสามารถ support คุณได้ สามารถดูแลคุณได้นั่นเองนะคะ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขาทั้งสี่ห้องหัวใจเป็นของคุณเพียงคนเดียว หากว่าคุณมีคนที่คบด้วยคุยด้วยนะคะ คนที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณคือคนรัก คุณมีความสำคัญ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย เกี่ยวกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกังวลว้าวุ่นใจเกี่ยวกับคุณทุกเรื่องราว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะอยู่ในสายตาของเขาเสมอ คนคนนี้คือคนที่มอบหัวใจของเขาให้กับคุณเพียงผู้เดียว เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นที่ที่ปลอดภัยให้กับเขา เป็นคนที่เขาพูดคุยได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นที่ที่เขาสามารถวางใจเชื่อใจเป็นบ้านที่ปลอดภัย รู้จักตัวตนของเขาไม่ต้องเสแสร้งนะคะ เป็นทุกอย่างพูดได้ทุกอย่างที่เขารู้สึก เปิดใจพูดคุยปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่อง เป็นความสุข เป็นความสมหวัง เป็นอนาคตที่เขาอยากให้เป็นไป เป็นคนที่เขารอคอย เป็นคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วย แล้วก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรัก ยิ่งรู้จักก็ยิ่งหลงไหลในตัวคุณ ความน่ารัก ความดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณนะคะ ยิ่งทำให้เขารักมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ เขาไม่ลังเลไม่สงสัยเลยนะคะ ในความรู้สึกที่มีให้กับคุณนะคะ หัวใจมีกี่ห้องก็มอบไว้ให้คุณเพียงผู้เดียวโดยที่ไม่ต้องลังเลเลยนั่นเองนะคะ